สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่เป็นการเพาะเมล็ดบักฮุ่งพันธุ์แก้วกลางดงนะคะ มื้อนี้เราจะมาตอบคำถามว่าการเพาะเมล็ดพันธุ์แก้วกลางดงที่เราซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ตนั่นนะคะ มันจะได้ผลคือที่เขาเว้าไว้บ่นะคะ ซื้อมาได้ 80 เมล็ด ราคา 89 บาทค่ะ กะตกเมล็ดละประมาณ 1 บาทนะคะ ขั้นตอนในการเพาะนะคะ ให้แช่น้ำไว้ 24 ชั่วโมง ให้เปลี่ยนน้ำออกทุก 2 ชั่วโมง ถึงชั่วโมงที่ 8 ก็ไปจนถึงชั่วโมงที่ 24 ก็ค่อยเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาผ้าขาวห่อไว้ ใส่ผ้าขาวบางค่ะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ห่อไว้ แล้วก็ให้เก็บใส่ในกล่องพลาสติกนะคะ คือผ้าที่ห่อนี่ต้องชุบน้ำซะก่อนนะคะ หมาดๆ แล้วค่อยห่อ แล้วก็เก็บใส่ในกล่องพลาสติก แล้วก็ปิดฝาอย่างดีนะคะ ถิ่มไว้ 5 ถึง 8 มื้อนะคะ เขาก็จะงอกราก อันนี้ครูหนูเพียรเห็นมันงอกตั้งแต่ 5 มื้อแล้วค่ะ เก็บออกไปปลูกแล้วนะคะ 19 เมล็ดค่ะ ให้เก็บเอาเฉพาะเมล็ดที่งอกรากนะคะ คอยทยอยเอาไปลงดินนะคะ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตต่อไป เฮาจะบ่แบบว่า 7 มื้อแล้วเอาไปหมดทุกเม็ดเลยนะ บ่แม่นค่ะ เฮาจะเลือกเอาแค่เมล็ดที่เขางอกราก ส่วนเมล็ดที่บ่งอกรากก็ให้ห่อให้บ่มต่อไปค่ะ แล้วก็เปิดเบิ่งทุกมื้อ แล้วก็เก็บออกไปปลูกทุกมื้อนะคะ ทยอยเก็บออกไปจนกว่าเขาจะงอกจนหมดนะคะ มื้อนี้เป็นเทื่อที่ 2 เทื่อแรกที่เปิดเบิ่งนั่นคือ 5 มื้อนะคะ ครบ 5 มื้อ มื้อที่ 6 บ่ได้เปิด มื้อนี้เป็นมื้อที่ 7 มาเปิดเบิ่ง ก็เห็นงอกรากขึ้นมาอีกค่ะ ครูหนูเพียรก็จะเลือกเอาเมล็ดที่เขางอกรากไปลงดินอีกนะคะ ตอนที่เอาแช่น้ำนั่นนะคะ 24 ชั่วโมง ปรากฏว่ามีอยู่ 4 เมล็ดที่บ่จมน้ำค่ะท่านผู้ชม แสดงว่า 4 เมล็ดเป็นเมล็ดที่เสียนะคะ เพราะฉะนั้นเมล็ดที่เฮาเอามาบ่มมาเพาะก็จะเหลืออยู่ 76 เมล็ดค่ะ มื้อนี้ได้มาเพิ่มอีก ได้อีก 14 เมล็ดนะคะ เมล็ดที่เหลือก็บ่มไว้อีกนะคะ บ่ต้องเติมน้ำนะคะ น้ำยังชุ่มอยู่เลย เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ ก็จะค่อยมาจอบเบิ่งทุกมื้อล่ะค่ะ นี่นะคะ ปิดฝาไว้แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะเอาไปไว้ในตู้กับข้าวนะคะ เพื่อให้มีความอบอ้าวยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้ก็จะเอาเมล็ดที่งอกแล้วไปปลูกนะคะ ปลูกในเข่งนะคะ หมู่มันรออยู่แล้ว 19 เมล็ด 19 เมล็ดนั้นลงดินไปแล้ว 2 มื้อนะคะ อันนี้ก็ค่อยทยอยตามลงไปอีก นี่นะคะ เป็นเข่งปุ๋ยหมักนะคะ ที่ตกแต่งด้วยดินที่ปรุงดีแล้วค่ะ ข้างล่างเป็นปุ๋ยหมักนะคะ คือหมักอยู่กับนี่เลย ยังบ่ได้เทบ่ได้กลับเลยค่ะ เฮาก็เอาดินที่ปรุงแต่งแล้วอย่างดีมาโปกไว้ทางเทิง แล้วเฮาก็จะเพาะเมล็ดบักฮุ่งนะคะ บริเวณนี้ปลูกไปแล้ว 19 ต้นนะคะ 19 เมล็ด เอามาเพิ่มอีกโซนที่ 2 อีก 14 ต้น เขาก็จะอยู่โซนที่ 2 นะคะ ส่วนโซนที่ 3 เนี่ยก็จะเหลือไว้เมล็ดที่เหลือนะคะ 14 เฮาก็เอาไม้ตะเกียบจิ้มลงไป 1 เซนติเมตร 1 หลุม 2 หลุม 3 13 14 แล้วเฮาก็ถิ่มป๊อกลงไป หนึ่ง สอง 14 นี่ค่ะ สองมือเริ่มโผล่แล้วเนี่ย บางคนเขาเจ้าก็จ่มว่าเอาปลูกบักหุ่งเป็นหยังมันคือนานเกิดแท้ เป็นเดือนจั่งเกิดนะคะ วิธีนี้นี่เกิดเร็วนะคะ เนี่ย เพิ่งลงดินได้ 2 มื้อนี่เห็นโผล่ขึ้นมาละสองนะคะ นี่อีกสาม นี่อีกสี่ โอ้ย เดี๋ยวก็โผล่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเป็นแบบนี้ ทีนี้ก็รดน้ำนะคะ ทุกครั้งที่เอาเมล็ดลงก็รดน้ำด้วยฝักบัวเล็กๆนะคะ อย่าให้มันกระทบกระเทือนหลายค่ะ นี่นะคะ รดเบาๆ ใส่รูน้อยๆแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้เบาๆค่ะ เบาๆ อย่าจวกๆนะคะ อย่าสีดจากๆ เดี๋ยวมันกระเด็นกระดอนค่ะ ต้องระมัดระวัง ต้องเบาๆนะคะ
เมล็ดที่เหลือก็เก็บใส่กล่องพลาสติกปิดฝาบ่มต่อไว้อีกนะคะ แล้วก็มาเปิดตรวจสอบเบิ่งมื้อละเทื่อ หรืออาจจะ 2 มื้อเทื่อหนึ่งนะคะ ถ้ามันงอกก็ทยอยเก็บไปลงดินไว้ให้เพิ่นงอกเป็นต้นอ่อนต่อไป หลังจากเพาะลงดินจาก 19 เมล็ด งอกขึ้นมา 17 เมล็ดละค่ะท่านผู้ชม ส่วนอีกฝั่งนี้เอามาเพาะทีหลัง แดนทางนี้ 14 เมล็ด ตอนนี้เอาลงดินได้แล้ว 4 มื้อนะคะ งอกต้นอ่อนขึ้นมาเจ็ดงอก เจ็ดต้น ยังบ่งอกเจ็ดต้นนะคะ ส่วนอันนี้ยังบ่งอกสองต้น
บ่มไว้จนถึงมื้อที่ 13 ของการบ่ม นี่นะคะ งอกรากขึ้นมาอีกเก้าเมล็ดค่ะ ทีนี้ก็ต้องรีบเอาไปลงดินนะคะ เอาไว้ดนมันจะฝ่อ ส่วนเมล็ดที่เหลือก็บ่มต่อไปอีก
เอาไปปลูกลงดิน เฮาก็เอามาลงในโซนที่ 3 นะคะ รอบนี้จะเอาไม้จิ้มฟันจิ้มไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้มีเมล็ด ส่วนว่ารากเพิ่นจะขวมจะหงายจั่งใดก็บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิจัด เพิ่นสิปรับตัวของเพิ่นเอง เก้าเมล็ดเรียบร้อยแล้ว แก้วกลางดง อย่าลืมหลังจากลงเมล็ดแล้วก็รดน้ำเบาๆนะคะ ใส่บัวรดน้ำ รดเบาๆ บ่ต้องรดหลายนะคะ มื้อนี้ก็ฝนตกนำ กำลังตั้งข้อสังเกตอยู่ว่าเมล็ดมะละกอที่งอกรากแล้ว เอามาปลูกลงดินต้องอาศัยจังหวะเวลานะคะ ต้องเป็นตอนเย็น หรือบ่ซั้นถ้าเป็นกลางเว็นก็ต้องเป็นมื้อที่มืดครึ้ม มีฟ้ามีฝนน่ะนะ ฟ้ามืดครึ้มนะคะ หรือหลังฝนตกก็ได้ อากาศจะได้เย็นๆ ความชื้นในอากาศหลายๆ โอกาสงอกของเขาก็จะหลายกว่านะคะ อันนี้นี่ 19 ต้นนี่ เกิดหมดทุกต้นเลย รุ่นแรกที่เปิดผ้าขาวบางขึ้นเทื่อแรกนะคะ มันมี 19 เมล็ดเนาะที่งอก เอามาลงตอนเย็น ปรากฏว่าเกิดหมดทุกต้นเลย อันนี้เกิดเทื่อที่สองนะคะ 14 เมล็ด ก็เอามาลงตอนเย็นคือกัน ก็งอกดีอยู่ค่ะ ค่ะ สรุปว่าเฮาสามารถจะเพาะเมล็ดมะละกอที่เฮาซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ต ให้งอกเป็นต้นอ่อนได้ภายใน 2 มื้อ โดยเริ่มจากการนำเมล็ดไปแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำในอุณหภูมิปกตินะคะ 24 ชั่วโมง ต่อจากนั้นก็นำออกจากน้ำ แล้วก็เอามาห่อด้วยผ้าขาวบางที่ชุ่มน้ำหมาดๆ เป็นผ้าฝ้าย ห่อไว้ 5 ถึง 8 มื้อนะคะ พอถึงมื้อที่ 5 เขาก็จะเริ่มงอก งอกราก พอเขางอกรากแล้ว เฮาก็จะคอยทยอยเอาออกมาลงปลูกดิน เมล็ดใดที่งอกรากแล้ว เฮาก็จะทยอยเอามาลงปลูกในดินนะคะ พอปลูกลงดินได้ครบ 2 มื้อ เพิ่นก็จะเริ่มงอกนะคะ แล้วก็ทยอยงอกไปเรื่อยๆ เมล็ดบักหุ่งที่งอกรากในรอบแรก เขาจะสามารถงอกเป็นต้นอ่อนได้หมดทุกเมล็ดเลยนะคะ ก็คือ 100% นะคะ รอบแรก แต่ว่ารอบต่อๆไปก็คืองอกช้า เพิ่นก็จะเกิดช้า แล้วก็เกิดบ่ได้ 100% นะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่สนใจที่จะเพาะเมล็ดบักหุ่งเองนะคะ โดยการซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ต เฮาก็สามารถเอามาเพาะให้เกิดงอกเป็นต้นอ่อนได้ล่ะ ภายใน 2 มื้อค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า มีประโยชน์ ถ้าเฮามีความรู้เรื่องนี้นะคะ เฮาก็สามารถลดค่าใช้จ่ายของตัวเองได้ แล้วก็เป็นการพึ่งพาตัวเองได้อีกในขั้นหนึ่งนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ครูหนูเพียรแหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งนำค่ะท่านผู้ชม เพื่อรับสิ่งใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ จากฮั้วจากสวนของครูหนูเพียร สินำมาต้อนมาฝากท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ